สวัสดีครับพี่น้องครับผมสมปองแหวนเงินตราแหวนตีมือโบราณครับสร้างบ้านๆงานทำมือเนาะ คลิปนี้ก็ได้เอาเหรียญครุฑปีพ.ศ. 2517 มาเฮ็ดแหวนในเมืองครับ เฮ็ดออกมาแล้วงามบ่งามจังใดก็ไปเมืองกันเลยครับ ก่อนอื่นผมก็สิเอาเหรียญมาตีขึ้นรูปเป็นทรงถ้วยทรงกระทะก่อนครับก่อนที่ไปตอกเจาะครับ แข็งนี่ครับพี่น้องนี่ ตอกลงไปบ่แม่นตอกง่ายๆนี่ ถึงยากส่ำใดใจฮักใจศรัทธาก็เฮ็ดได้คือเก่าครับพี่น้อง ก็ได้กำลังใจจากพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับที่อุดหนุนที่สนับสนุนกันเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆครับ อันนี้เป็นบล็อกที่2ครับเพราะว่าผมจะใส่อยู่2บล็อก เพราะว่าคันใส่บล็อกเดียวตอกลงไปเลยมันสิเฮ็ดยากครับ เพราะว่าขนาดของบล็อกก็ต้องให้พอดีครับกับขนาดของเหรียญ ที่เป็นรูปทรงถ้วยแล้วก็มาตอกเจาะตรงกลางครับบัดนี้ ยามเราตอกเจาะนี่เราก็ต้องวางเหรียญ ตอกเจาะให้ กึ่งกลางให้มากที่สุดครับ บอกง่ายๆตอกให้ตรงกลางให้มากที่สุดให้หลายที่สุด เพราะว่าคันเราตอกเอียงเจาะเอียงนี่ สิเฮ็ดยากเลยครับ เพราะว่ายามไปสวมกระบองเหล็ก มันสิเบียดไปข้างใดข้างหนึ่งครับมันสิเฮ็ดให้เหรียญเบี้ยวเหรียญบิด ขอบปิ้น เฮ็ดยากครับ คันตอกเอียงเจาะเอียงเรายามเราไปขยายนี่ ต้องมาเสียเวลาอีกครับเสียเวลาเคาะกลับเคาะดันกลับเคาะดึงกลับ ก็ เสียเวลาเพิ่มไปอีก ครับตอกเจาะก็เจาะยากยากเดะครับ ยากจั่งใดก็อยากเฮ็ดคือเก่าล่ะครับ เนาะ ตอกเจาะแล้วก็มานี่ครับมาเจียให้มันเสมอ หนึ่งมันเอียงไปทางใดทางใดหนาก็บางก็เราก็เจียแต่งเอาจักหน่อย นี่ก็มาลบ เศษๆออกจักหน่อยครับตะไบลบออก นี่ครับมาสวมกระบอง สวมกระบองเพื่อที่จะตอกขยาย ไส้ครับ ขยายตอกขยายไปเรื่อยๆครับ ตอกขยายได้น้อยนึงนี่ก็มาเคาะขอบกัน ตัวหนังสือไว้ครับบ่ให้ ตัวหนังสือไปเบียดกับกระบองแล้วก็มาขยายต่อครับ ก็ขยายไปเรื่อยๆครับมันก็ พอได้ เคาะขยายไปได้ประมาณนึงแล้วก็ มาเคาะแต่งขอบครับ เคาะขอบไว้ กันตัวหนังสือกันขอบปิ้นนำ หม้องนี้ก็ต้องน้ำหนักค้อนก็ต้องลงให้พอดีครับ ห้อยค้อนก็ต้องต่อกันเลย พยายามตอก พยายามเคาะ ให้เสมอครับให้เรียบเป็นเส้น ตรงรอบขอบ ต้องมาเคาะอีก เคาะขอบอีกด้านหนึ่งครับ แต่งขอบจักหน่อย เคาะไปเรื่อยๆครับ น้ำหนักค้อนก็ต้องพอดีครับ ค้อนใส่ค้อนใหญ่ไปก็บ่ได้ ค้อนน้อยไปก็บ่ได้ครับ ต้องให้พอดีน้ำหนัก นี่แล้วก็มาเคาะขอบกันตรงสือ เคาะ ขอบกันลายไว้ครับ เคาะจักหน่อย เพราะว่าขอบเหรียญ อีกข้างหนึ่งครับ แต่ละข้างอ่ะ อีกข้างสิบาง อีกข้างสิหนาครับ เราก็ต้องเคาะแต่งใส่กัน จั่งสิงาม นี่ครับ ขอบก็ค่อยๆเคาะ ต้องมีสมาธิครับ ต้องใส่สมาธิ ต้องน้ำหนักมือ วางค้อน ห้อยค้อน ต้องให้พอดี จั่งสิออกมางามครับ เคาะไปเรื่อยๆ แป๊ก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  ต้องใส่แนวอุดหูครับ เสียงดัง คันบ่อุดก็ย้านเฮ็ดไปโดนๆย้าน หูตึงเนาะ นี่ครับ มาเคาะขยายจักหน่อย ไปเคาะขอบแต่งขอบให้สวยงามต่อ นี่ครับ มาเคาะขอบต่อแต่งขอบ ให้มันเรียบที่สุดแล้วครับ จั่งสิงามเนาะ เพราะว่าคันบ่งามนี่ ผมก็บ่อยาก ส่งไปให้เจ้าของเนาะ พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่า งานที่ผมเฮ็ดก็เป็นงานเฮ็ดมือ งานตีดิบ บ่ผ่านไฟเผาไหม้ครับ ตีดิบๆตามแบบโบราณเลย เคาะไปเรื่อยๆครับ แต่งจนกว่าขอบสิงามแหละ ขอบ มีให้เรามีพื้นที่ให้เราเคาะขอบว่า บ่ถึงมิลนี่ครับ เคาะก็ต้องระวังบ่ให้โดนตัวหนังสือ เคาะแต่งขอบแล้วก็มาเจียจักหน่อย เจียให้ขอบเสมอ ยามเราไปขัดกระดาษทรายจั่งขัดง่ายครับ เจียแล้วก็มาตะไบ ตะไบแต่งลบคมลบเหลี่ยมออก ตะไบแต่งให้มันเรียบ ยามเราไปขัดกระดาษทรายจั่งสิขัดง่าย นี่ครับ ตะไบก็บ่ค่อยคมแล้วครับ ใช้มาโดนแล้วบ่ทันได้เปลี่ยนอยู่ นี่ครับ ขัดกระดาษทรายลบห้อยเนาะ ลบห้อยจักหน่อย แล้วก็ไปขัดกระดาษทรายขัดขอบข้างในขัดข้างในบ่ให้มีเศษ คมๆแหลมๆ ขัดแล้วก็ นี่ครับเอามาขัดเงาต่อครับ ขัดเงาก็ใช้ แนวมันขัดสแตนเลสอะเป็นเขาเอิ้นไขปลาวาฬเนาะ ขัดให้เงาให้งามแล้วก็ ขัดแล้วก็จั่งสิเอาไปล้างครับ ล้างครับผม ล้างกับน้ำส้มสายชูผสมเกลือ แล้วก็มาแปรงกับน้ำยาล้างจาน แปรงๆขัดๆออก นี่ครับ ขัดเงาแล้วออกก็ออกมางามจั่งซี้ครับ ของผู้ใดน้อวงนี้เนาะ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆ ทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่แวะเข้ามาเบิ่ง แวะเข้า มาให้กำลังใจก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆทุกๆคน ขอให้เงินเข้านิ้วเข้ามือ เงินอยู่นิ้วอยู่มือ เงินบ่ขาดนิ้วบ่ขาดมือ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดไปทุกๆคนครับ ขอบคุณหลายๆครับ